ยังกระจอกยังจะดูดบุหรี่อีก
เฮ้ย
ฉันทำอะไรคุณเหรอคะ
ก็คุณมาถอดกางเกงผมอะคุณโรคจิตปะเนี่ย
คือ คือฉันขอโทษนะคะ เหมือนฉันสะดุดอะไรสักอย่างอะค่ะ
เอ้านี่ คุณตาบอดเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ งั้น นี่ค่ะ ผลไม้แทนคำขอโทษนะคะ
คุณนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะ
ก็ฉันตาบอดนี่
แล้วนี่ คุณตาบอดมานานหรือยังครับ
ก็ ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
น่าสงสารจัง
คุณไม่ต้องสงสารฉันหรอกนะ ฉันชินแล้ว แต่ ฉันก็อยากจะเห็นท้องฟ้าสักครั้งนะ ฉันอยากจะรู้ว่าท้องฟ้ามันเป็นยังไงนะ
ได้สิครับ ผมจะทำให้คุณเห็นท้องฟ้านั่นเอง ผมสัญญานะ นี่มันอะไรกันครับ
นี่ผลไม้ หาอะไรเคี้ยวนะ แทนการดูดบุหรี่น่ะ ดูดเยอะๆมันไม่ดี
ยินดีด้วยนะคะ คุณคือผู้ได้รับการผ่าตัดตาพระราชทาน
จริงเหรอคะคุณหมอ
จริงค่ะ คุณหมอยินดีด้วยนะคะ
บาส
บี
บาส บาสเหรอ ฉันจะได้ผ่าตัดตาแล้วนะ
จริงเหรอ ผมดีใจด้วยนะ
ฉันจะได้เห็นท้องฟ้าแล้วนะ
ผมก็มีอะไรจะบอกคุณเหมือนกัน ผมเลิกบุหรี่ได้แล้วนะ
จริงเหรอ วันนี้พี่แต่เรื่องดีๆเนาะ
อันนี้คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ที่รักคุณกินข้าวหรือยังครับ
เสียงบาสนี่ ทำไมอ่ะ ฉันลืมตาขึ้นมาได้อ่ะ ทำไมคุณถึง ถึงได้เลวแบบนี้อ่ะ แล้ว ทำไมฉันต้องมารักคนเลวๆแบบคุณด้วย
ใครสั่งให้มึงมารักคนเร็วๆแบบกูวะ
แล้วที่ผ่านมาล่ะ
กูไม่เคยบอกรักมึงเลย มึงอย่าคิดไปเองดิ ใครจะรักคนตาบอดแบบมึงได้วะ
งั้นชาติเนี้ย ขอให้เราอย่าได้เจอกันอีกเลย
คุณแน่ใจใช่ไหมที่จะทำแบบนี้
ผมแน่ใจครับ
แต่คุณจะมองไม่เห็นถาวรเลยนะคะ
ครับ ผม มองเห็นมามากพอแล้วครับ ผมอยากให้คนที่ผมรักเนี่ย ได้เห็นแทนผม ดวงตานี้ ผมขอมอบให้กับคุณ คุณที่ทำให้ผมมีคุณค่า คุณที่ทำให้ผม รู้จักกับคำว่ารัก คนที่ผม รัก ลาก่อนนะครับบี ใช้ดวงตานี้ แทนผมด้วยนะ